สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็หลังจากเลิกงานมาแล้วครับเนาะ นี่ครับ กำลังย่าง ปิ้งไก่ ย่างไก่ ปีกไก่เด้อเอิ้นปีกไก่ นี่ครับ กำลังย่างปีกไก่ ให้ให้ลูกชายกินข้าวแลง ได้หยังกินแลงเนาะครับ กำลังย่าง ค่ำมาแลงมาก็หาแนวอยู่แนวกินคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็ฝนก็บ่ บ่ตกดอกครับมื้อนี้เป็นสิร้อนๆจั่งใดมื้อนี้ ก็ว่าสิ ย่างปีกไก่ ให้ลูกชายกินข้าวแลงแล้วก็ส่วนที่เหลือก็สิว่าสิตำบักตำบักถั่ว ตำบักถั่ว เคียงกับนี่แหละปิ้งปิ้งไก่เนี่ย กินง่ายๆครับ เมนูบ้านๆ เห็นบ่ครับ ปีกไก่แวะตลาดซื้อ มา หมักย่างหอมๆ อื้อเสียงคือเสียงฟ้าฮ้องเนาะบัดตานี้ บ่แม่นสิตกคืนนี้บ่ฝนก็ได้ มาเด้อครับเด้อย่างไก่หอมๆกินนำกัน ข้าวแลงข้าวงาย เฮ็ดง่ายๆครับบ่ต้องมีหยังมากมาย กินแล้วก็นอนตื่นขึ้นก็ ไปตามตารางชีวิตของแต่ละคนเนาะ แม่นบ่ โอ้ยคือสิมานานสุกแท้เนาะบัดตานี้คือจั่งหิวข้าวแท้ล่ะ ต้อง ต้องพลิกดูๆเนี่ยจักหน่อยครับพลิกบ่อยๆหน่อย เออ เดี๋ยวมันสิไหม้ก่อน นี่ตัวนี้ยังบ่ไหม้ เฮ็ดแลงเฮ็ดง่ายคือเก่าล่ะครับบ่มีหยังดอก <coughs> ใต้ ใต้ถุนบ้านใต้ตารางเรือน ย่างปีกไก่หอมๆ หมัก กระเทียมพริกไทย ใส่ซอส ปรุงรสโอ้ หอมเข้าจมูกเลยครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามมื้อแลงมาหลังจากเลิกการเลิกงานมา เมนู ปิ้งย่างอีกเช่นเคยอู้ควันหุยๆเลย หอมอยู่ครับหอมอยู่ หอมหลาย ว่าง่ายๆก็เป็นเมนูเบสิกเนาะของ อีสานบ้านเฮา เมนูปิ้งย่าง ตนก็อู้ อันนี้ก็ใหญ่อยู่เด้ครับ เห็นบ่ครับ ถ้าย่างสุกๆแล้วนี่กินกับข้าวเหนียวร้อนๆหรือว่าข้าวสวยร้อนๆนี่ จั่งซี้เลยครับ หอมหอมอีหลีหอมอหลี อืม กำลัง กำลังสุกครับ พริก พริกนี่จักหน่อย ย่างไปเรื่อยๆ อ่ะ ขอจบอันนั้นส่ำนี้เด้อครับเด้อ